จังหวะที่4นะลูกนะ เห็นไหมหยุดมาก่อน3จังหวะเห็นไหมลูก รอก่อนนะ one go let's go one and go and three one and go and three and four one and go and three and พร้อม คลิกมา ตีเบาก่อนนะเบาแล้วค่อยดังเบาก่อน แน่ปุ๊บ one and three and four one two three ไป one and two and three and a four e and a ไป อันนี้คือดีมากจังหวะตรงเป๊ะเลยนะลูก and three เกินไหมรอบนี้เกินไหมเกินตีไป8ทีรอบที่1ผ่านรอบที่2ผิดเอาใหม่นะลูกนะไป one and two and three อันนี้ตรงเป๊ะเลยเก่งมากอีกหนึ่งรอบได้ไหมไปลูกลุย นับเลย เกินไหม เกินเกินนับใหม่ one and three นับใหม่เลย ไป and a four and a มือขวาก่อน เกินไหม เกินเริ่มใหม่เอาให้ได้นะไปลูกไป and ถูกต้อง